<laughs> หนูทำอะไรลูก ฮะ ฮะ หนูทำอะไร หนูเบ่งอึเหรอ ฮะ เป็นแม่ถ่ายแล้วเขินเหรอ <laughs> หนูเบ่งอึเหรอ ไหนแม่ดูหน่อยสิ มาเปิดดูหน่อย แม่เปิดดูหน่อย อุ้ย อายเหรอเราอะ เอ๊ะ อายเหรอ <laughs> แก้เขินด้วยการตบมือค่ะ ตบมือแปะๆ จ้า ตุ๊จ้า ตุ๊จ้า ทำเป็นหรือยัง จ้าเป็นหรือยัง <laughs> ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ <laughs> เก่งจังเลย ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ จ้าหน่อย จ้า ทุจ้า จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า <laughs> เอ้ย เก่งจังเลยลูกใครเนี่ย เก่งจังเลยเนี่ย เอ้า จะไปไหน จะไปไหน ให้แม่ถ่ายก่อน เอฟ ซี บอกว่าอยากดูนานๆเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอ้า <laughs> เอฟ ซี บอกอยากดูแสนดีนานๆ แสนดีให้ถ่ายนานที่ไหนล่ะเนาะแสนดี แล้วก็อยากไปแล้วเนี่ยดื้อแล้วเนี่ย โชว์พุงแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่โชว์ค่ะ ไม่โชว์พุงค่ะ <laughs> ไม่โชว์พุงน้อยๆเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ตบมือเป็นนี้ก็คือตบทั้งวันเลย ตบมือแปะๆทั้งวันเลย อ่ะ จะไปละ จะไปละ อ่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs> ตบมืออีกแล้ว โอ้โห เป็นอยู่อย่างเดียวอะเราอะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ